สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดบอลสกอร์สูงนะครับ ก็จะมาคัดฟุตบอลสกอร์สูงประจำวันนะครับ ก็วันนี้วันที่ 1 ตุลาคม 2564 นะครับ ก็สามารถมาพบเจอกันได้เป็นประจำทุกวันนะครับ ช่วงบ่ายๆแบบนี้นะครับ ก็จะคัดให้ 1 คู่เน้นๆนะครับ ทางหน้าคลิปนะครับสำหรับในวันนี้ครับเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับตัวที่คิดว่าจะเป็นสกอร์สูงประจำวันนะครับ ขอไปที่ฟุตบอลบุนเดสลีกา2 ของเยอรมันครับ เกมระหว่างแวร์เดอร์เบรเมนพบกับไฮเดนไฮม์นะครับ คู่นี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ การเปรียบเทียบราคาจากบ่อนรับพนันถูกกฎหมายจากต่างประเทศหลากหลายแหล่งกันก่อนเลยนะครับ เราเน้นไปที่สูงต่ำนั่นเองนะครับ เรามาสังเกตกันครับนะฮะบ่อนใหญ่ๆนะครับ อย่างสโบเบตครับ 2.75 นะครับ ก็คือเกือบ 3 ลูกนะครับ ถ้ายิงรวม 3 ลูกได้เฮเบาๆนะครับ นี่ครับมีขยับขึ้นครับบางที่ครับขยับตามขึ้นมาครับ 2.75 2.75 อันนี้เป็นจุดที่แสดงว่า มีโอกาสนะครับที่คู่นี้จะ มีสกอร์2ฝั่งเป็นอย่างน้อยแล้วครับ แล้วก็อาจจะรวมกันทะลุ 3 ลูกได้ครับ อีกหนึ่งจุดสังเกตของคู่นี้ครับ ดูที่แฮนดิแคปเอเชียครับ เรทตกนะครับ ตอนแรกแวร์เดอร์เบรเมนเนี่ยเหนือกว่าที่ครึ่งชั้นนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย ทุกที่เลยนะครับ ปรับลงมานะฮะเหลือแค่เสมอครบครึ่งเท่านั้นเองนะครับ จุดนี้เป็นหนึ่งจุดที่สามารถเอามาเทียบได้นะครับ เพราะว่าถ้าเขาปรับลด แฮนดิแคปแต่ว่าสกอร์สูงต่ำขยับขึ้นเขาอ่านว่าไฮเดนไฮม์ก็มีโอกาสที่จะยิงได้นั่นเองนะครับ นี่เป็นหนึ่งจุด ข้อสังเกตในการหาคู่ที่คิดว่าจะยิงกันเยอะนะครับอ่ะเรามาดูในส่วนของสถิติอะไรต่างๆกันหน่อยแล้วกันนะครับ คู่นี้ เจอกันหลังสุดเมื่อ วันที่ 7 เดือน 7 นะ ปี 2020 นะครับ ในบ้านของไฮเดนไฮม์เสมอ 2-2 ครับ เกมนั้นสกอร์สูงนะครับ แต่ว่าในเกมในบ้านของเบเมนในซีซั่นเดียวกันเนี่ยนะครับเสมอ 0-0 สกอร์ต่ำไปนะครับ แล้วก็มาดูสถิติของทั้ง 2 ทีมกันหน่อยครับ 3 นัดหลังสุด เบรเมนเนี่ยสูงไป 2 เกมนะครับ แล้วก็ต่ำไปอีก 1 เกมนะครับ ส่วนทางฝั่งของไฮเดนไฮม์ครับสูงมาตลอดครับช่วงหลัง นะครับ 2-1 1-3 2-1 ครับ สังเกตว่าไฮเดนไฮม์จะยิงได้ตลอดครับ มีทั้งชนะแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยชนะ 3 เกมรวดด้วยนะครับ นะครับผม ก็นี่แหละครับ เป็นจุดที่ทำให้คิดว่าคู่นี้เราจะไม่ดูในเรื่องของแฮนดิแคปนะครับ เราจะวัดกันที่สกอร์รวมเกิน 3 ลูกขึ้นไปนะครับสำหรับคู่นี้ฮะ ดังนั้นตัวคัดในวันนี้ครับ ขอเลือกไปที่เกมบุนเดสลีกา2ของเยอรมันครับเกมระหว่างแวร์เดอร์เบรเมนกับไฮเดนไฮม์เชื่อว่าคู่นี้จะมีสกอร์รวม3ลูกขึ้นไปอย่างแน่นอนนะครับผม เพื่อนๆสนใจอยากจะได้ตัวเพิ่มเติมนะครับผมก็สามารถ แอดไลน์ไปได้นะครับที่ @buak99 นะครับ @buak99 นะครับแล้วก็ ไป สมัครให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เข้ามาอยู่ในกลุ่มกันได้นะครับ ใครสนใจเพิ่มเติมนะแอดไปกันได้เลยครับที่บวก99ครับขอให้เฮงๆรวยๆทุกท่านสวัสดีครับ